โอเคครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้ฮีโร่ที่เราจะมาแนะนำเซตไอเทมนะครับ ก็คือ Capheny นะครับ Capheny นะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่นานๆทีผมจะลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมไม่ว่างครับติดงาน นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมนะ เสียง เสียงคลิป เสียงเพลง เสียงผมเข้าไปด้วยกันนะครับ ก็ ผมขอเปิดเพลงร่วมสักครู่นะครับ โอเค เริ่มครับผม Capheny รอสักครู่ครับ อันนี้ก็จ็อกเกอร์นะครับ skin ใหม่จ็อกเกอร์นะครับ ไม่ใช่จ็อกเกอร์ remodel เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเซตไอเทมตอนที่ผมได้ จ็อกเกอร์ remodel มาแล้วนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้ผมต้องรีบหน่อยนะทุกคนเพื่อ save เวลานะครับ ไปดูครับผม ของของ Capheny นะครับ Capheny เป็น carry นะ นี่ครับผม Capheny นะครับ ของ Capheny ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเซไอผมจัดไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นรองเท้ากันซีซี ดาบ critical นะครับ แล้วก็กรงเล็บนะครับเอาไว้ยิงเร็ว แล้วก็ Blue of Factor แล้วก็เอ่อ Morning Star ครับ The Morning Star แล้วก็กรอบเกิดนะครับ จะได้เป็นประมาณนี้ หรือใครจะเปลี่ยนจากเอ่อดูดเลือดใหญ่เป็นดูดเลือดเล็กก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไล่อีกทีก็คือรองเท้ากันซีซี ดาบคริ แล้วก็ กรงเล็บนะครับ แล้วก็ Blue of Factor แล้วก็ The Morning Star นะครับ แล้วก็กรอบเกิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เซตไว้ประมาณนี้ครับผม มาดูที่พลังแฝงครับ พลังแฝงก็จะเป็น Howling Surrender เหมือนกับตัวอื่นๆนะ Howling Surrender นี่จะเอาไว้ช่วยในการยิงเร็วนะครับ ยิ่งเรายิงเร็วเท่าไหร่เขาจะ ยิ่งมาจิกไวเท่านั้นนะครับผม เรียกเรียกง่ายๆอีกเลยอีกอย่างว่าเอาไว้จิกหน้าคนอื่นนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น magic นะครับ แล้วก็จะเป็นไอ้นี่นะครับเป็น เป็นจอกเกาะนะครับ อันนี้ก็จอกเกาะจอเกาะสองชิ้น อันนี้ก็ Fairy นะครับ Fairy นะครับ เอาไว้จิกหน้าเขานะครับ Fairy อันนี้ก็ heal นะครับ Healing Factor นะครับ แล้วก็ Gunslinger นะ เป็นประมาณนี้ครับผมพลังแฝง Capheny มาดูที่ rune ครับผม rune นี่ก็จะใช้เป็นพลังโจมตี ยี่สิบห้าอัตราคริเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จอกเกาะหกสิบสี่ ความเสียหายคีนี่สามสิบหกนะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นี่บวกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นรูนแดงห้ารูนม่วงห้ารูนรูนเขียวห้านะครับ นะครับ จะเป็นประมาณนี้ก็ อันนี้ห้าเม็ด แล้วก็อันนี้ห้าแล้วก็ห้าอันนี้ห้าเม็ดนะครับ ก็จะเป็นแดงห้าเม็ด ม่วงห้าเม็ด เขียวห้าเม็ดนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเสร็จแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม